ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพบและสัมผัสกับดีเจหนุ่มรูปงามตามท้องเรื่องเรื่องลือคุณธรรมน้ำใจงามเหลือแท้แต่ขาดแค่คนรู้ใจไม่ใช่คนอื่นคนไกลคนบ้านใกล้เรือนเคียงสำเนียงเสียงหวานกล่าวขานกันทั้งเมืองเขาพร้อมแล้วที่จะมาปลดเปลื้องความทุกข์ให้เหลือไว้ซึ่งความสบายใจขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดีเจหนุ่มรูปหล่อ
ไม่ใช่
ดีเจหนุ่มรูปหล่อ
ก็ยังไม่ใช่
โอ้ ดีเจหนุ่มท่าบ่อแห่งเมืองหลวงพ่อองค์ตื้อเรื่องลือใบยาบ่อปลากองนางณบัดนี้
หนุ่มท่าบ่อหนุ่มท่าบ่อมาแล้วมาแล้วหนุ่มท่าบ่อ